เอาใหม่ี่เนตัวบัตจี่ใช่ป่ะจี่ตัวบัดน้ำมอหนึ่งเชื่อมอัแล้วนาะ,นะทักท่าสบายดีและสวัสดีทุกคนวันนี้คอยกัได้อ้อทงมาหาของกิน มาหลายคนนะพี่น้องเลยวันนี้เป็นมื้อวันศิล์คือเขาอยู่บ้านเผยอ่ะแต่ว่ <c oughs> เาเท่าหน้ไม่ได้อยู่บ้านเท่าอาะมงวันนี้ยุดประสงค์วันนี้ก็คือไปเอาเท่ามาลาบเท่าอยู่พุทธละน้องขำบล้านผู้หน้าของพูนผู้ไปก่อนนั่นละเพ่นนำหน้าไปก่อนละเดี๋ยวไปติดตามครับสมน้ำเดียวว่า วันศินนี้เท่ามันจะยั่งอยู่บอกเห็นเขาว่าวันศินเน่ะเท่ามันจะยุบบ่อนที่จะไปเอาเท่ากัไก่จากบ้านพ่อชมพูน้องเอยบ้านพ่อจากบ้านมาหน้ากับติดอีบ้านหนึ่ง อยู่บ้านนาคามผู้แปรกันมอนเท่าห้อก,กะผ้าทงไปโอ้ประมาณกิโลหนึ่งก็แล้วควบไกม่มันผ้าทงนี่ก็กว้างสมคหนะ่อยทงนี้ทงนาน,นี้ขึุนหอดบ้านนาคามหูดแล้วตั้งแต่บ้านเวง พานเทงองอ่งเขาอฮ้ยพานเทง่งสามลังแนละ้วพานเทงองอ่งมาหนึ่หน้าโขยผมก,ก็มีห้างต้อนก็เห็นห้างต้อนห้างกิฟต์แล้วน่ะพี่งเอ๋ยก่อไม้นั่นบังละเขาเห็ดคักเลยเห็นห่างเนาะหน้าห่างเขาเจ้านะ่ะห่างหรือตอนนี่แหละเขาเห็ดน,นะแล้วละ่ะหน้ากับบังเฮอกะ้าทั้งหมด ลองฮื้อก็งออมใช่หอดโฮยแล้วพี่น้องเอ้แบดนี้หอดฝายแล้วแต่ยังยังทันหอดจุดเท่าอยู่ น้ำหน้าพี่น้องเลยผ้าไวเอาเท้าพาอย่างเขาอย่างเขายังเขากับเขาขเขาเลาะทอดเฮอหน้าที่มีเท่าแล้วพี่น้องบ้านนี้หนา้านี่เธอเนี่เดี๋ยวติดตามเบิ้งน้ำเดียวนี่นะมันมีอยู่เท่านะเขาว่าวันสินมทาที่นี่กับเขาลกน่ะลกหญ้าอยู่กลางน่านเขาถามว่าวันสินกขาอ้ออยเพราวันเท่าเขาว่ามันมีอ้อยเขาเสร็จแล้ว นี่ยินในน้อยนี่เออชิ้นน้อยนะเออไปหาลงเอาบ้านี้ดิ้งแห้งที่แดวมันก็มันก็ะุ่นไในตะปูนะไม่เจียวไม่ได้ใช่ขี้ดินแต่ว่ายังงามอยู่เนาะแต่มีขี้ดินเขาจะพาลงกผ้าไหมมึงนะทางจะพาลงกผ้า มันต้องเอาเนี่ยปูได้ต้องหาไม้มากิ้วหว่าไม้ไม,ม้ใช่ไหมนี่นะนี่เขาเอามากือเลยไงไงโพดโอ้กิ้วเป็นพะกนอกแล้วเอาเมือนี่พาเห็นนัรากินนี่เอาเมือนี่เห็นนัรากินกฮะโอ้เอาเท่ากับเป็นได้นี่ โคนํำเลิกอนาะแต่ยันปีงองม่หปีปีง่าอมีน้ำมาเชื่อมมีปีงนะโร้อนละขน้ำยาต้องห่จับงอแล้วก็บอกมึงเริ่อ้อแลงอย่งบอกมงเออคือใม่ี แบบนี้เขเทาเนาะแก่เอได้ลายแล้วมึงเนี่ยต้อยสองปันนี่เขาจเาเเาอือม่จังไวายเอาหมดเลยเหลือเขียวๆนี่ช่วยเอา เกี่ยวงามแท้กันอ้องหา,ายเลยใม่มันยาเนาะข้ามาดีมองนะมือเศร้ากะได้เอาทิพย์ไป

ไม่ค <Cornell. S 2> ุยสั้นโหดขันมันยาวหรอข้ากดเนาะรอน้าไอ้เท่าที่ตองมีปึ๊ลาเท่าก็ถูกไล่ดีทุกถูกอย่ผ้าเอาน่อยน้าเอาอันข้าผ้านี่ไง ต่อยเขเท่าที่ทุมได้เท่านั้นต่อยนี่เท่าถึงมดถามดิเขาเป็นอะไรงาเรื่องโค้ก เจอกำโคยมเลยโอ้โตกปูกำโค้งเนี่ยไรเนี่ยวงาม่น้รงเลยเต็มไปด้วยเท่าเขียวอมท่มอยู่ตะกี้เป็น อตอยนกมาลายกระโดก,กระเดียดเนี่ยตเกียวนี่เท่าทั้งมดอืเท่าใหม่นี่เนาะเท่าใหมเนี่ยกะเด เท่าก็ได้ลายแล้วน้องเอ้ยป้าเขาได้หาม้ต้อยได้ลายอยู่ต้อยพ่อเรามึองตอยอยังมีพ่ออยู่ข้ามกับพอ่อละเดี๋ยวเขาจะเมือได้บ้า,บานีน้ปูหน้าสลับเท่าพี่น้องอือเอาก็ปูหน้าสลับเท่าเก็บมือลำทาง สองตัวเลยวะสี่ห้าตัวนี่ก็พอแล้วยเฉลี่รอบเท่ามันมีอีกอะเอาปู่นาแล้วเสลี่ยรอบเท่าอาหารนี้เราหนองคำลานนะพี่น้องหนองนี้ว่าแต่ย่าแผลงกับพี่เคยแห้งหนองนี้เออชื่อว่าน้องคำลานไปถ่ายกับพ่อพี่น้อง ตอนนี้ผู้พาน้อยเพื่อนจะพาไปเอามาขอต่อไอ้พี่น้องเอ,อ้ยหลังจากที่เอาเท่ามาแวะไปเทิกหน้าพนนีก็กลายไปเลยเอามาขอยากกระมือไปนะค่ายเพื่อผู้พาคข่ายพ,พาบ่คข่ายแต่ชิงค่าพยาพาพเอรลายน้องค่ายพ,พาน้อ ไม่ต้อน้อยนันพี่น้องเอ้ยยังพามาหน้าน่ะบึ๊งบึ๊งบึ๊งมายาน่ะอานปดตัวมายากระปูดอยู่ปดยังพามาหน้าน่ะมือมือแหลกกับแม่ชัมชิปิดเธอเลยโอ้มาคอดกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ขาเขาก็มาเอามาคอคือเดียว์นะมาคอหน่่ยเยอะ

โอ้ยพี่น้องอีดกอน่รเห็นมิพี่น้องเต็มกระตาเลยเนาะไข่เดือจินมวะดกจิ้มล้้ชมมันนะชมบะกินบ้างอันนี้กินอยู่ครับปากยุ่งยอย่างนี้ก็อยูพวกเชอร์ก็มีร้ายดีเนาะเห็นเดือเขาจะเอามื่อย โหอยู oh, uh ่บ huh. uh ้านเลยมันามบอกเบ้อเลยไหมฮะมนาคอเข่าเคิได้เข่าได้ห้าไก่เฮาเขามามันเวกโอ้เดี๋ยขึ้นบาระีิน้องเลยพวพูกไตไตกับตาลมันขึ้นดูพูล่โอ้หเก็บผูผาอะไรเดี๋ยวคอยกินพูมีกินเพ่บจะอะไร

พอกินมะขอนี่ชมเนาะชมอยู่มะขอมีมีเจอมะขอไปชมชมอยู่นีในะเขหวานนี่เ้อชื่อถือข้าพร้มเชิะเ่อขจ้โอกองสลานอยู่ยี่เ

ไปชองกระตาชองกระยาง้พี่น้องมือและบ้านนี้ทำมือเพราว่นยางมันกอดวาดซื้อนี่ไปแล้วพี่นองไปมือพี่น้องบ้านนี้ไปชั่วไปโอ้ยนัะนักเลยไปมือแล้วพี่น้องบ้านนี้หมดภพเดี๋ยวชยวยเฮิร์นบุระเดี๋ยวจะรับเท่าแล้วก็ซ้อมขอกินรขอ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 พร้อมอโอ้ยมองดูวิ่ง พอ้ย่างถุงชงนี้เลยเอ้าพอก่อนถ้ามีอาเลื่อนถึงเบาโอ้โหหอดบาลละพี่น้องเลยหอดเฮิดละตอนนี้ก็มาหอดเฮิดละเดี๋ยวจะตำประแดกกินช่อมขอก่อนจะรับเท่ากันนะครับนี่พี่น้อง แม่ปลาภาพสามเลยลทำสวนในยูน้ำมึนมึงตัวน้ำพี่น้อยนึงตัวน่ะเออตอนนี้ก็กินชมขคก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยจะลาบเท่าต่อแล้วบ้านนี้จะกินเข้าง่าย ยังกะบ่ายโมงแล้วละ่ะต้มน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยต้มน้ำแล้วก็ต้มพริกแล้วก็มีเห็ดเห็ดโปกน้ำเห็ดโปกได้แต่หิงแล้วเนาะได้แต่หิงขเขาเชือตู้ไว้เท่ากับล้างไล่ไล่เติบละเอ็นพอแล้วสำนักกันพอแล้วด่งไว้ đang lẽ là sẽ lắp cái bàn này rồi Hãy subscribe cho าำว่าลาบเชื่อพี่เลอเขากลาบได้ยู่เฮินกนเขาผูกเฮินรนข้างเดียวไว้ลพัพี่น้องเลยพอจะได้ผพ้เชื่อเปนตึ๊บ่าเิาลาบวันแรกเราเลื่อนเรื่องของเราแบบนี้ลาบันแรกวันแรตอนเพลงเขาแก่งไห่พักแล้วล่ะจะห้ามพักต่ออีกมั้ใส่บบว์จใครโบว ีมือสอนเพิ่นสอนพระราบสก,กินเตะที่ใดมอกับคนละกรบอก

มันะพอมันสั่นมันบกุญเณรมันเฮ็ดเขาต่าแพงเลยสะเฮ็ดนี่นะเฮ็ดโปกได้มาได้มาแต่ของตนาแล้วก็ตะแห้งก็แสตัวไว้ก็ยังทดลองนะยูหัวมันใช้ได้บ่มันก็ยังพอได้กินได้อยู่พี่น้องเลยเป็นทิศแล้วมั้งนี่เนาะเป็นทิศแล้วสองทิศแล้วเอาทดลอง đây mà cả tạ hàng tạ hàng cả xe tu mà ok yêu vì nó rồi mình khơi hết chứ thưa mình trong tầm cái này pha ข้างนี้ล่นน้อยเดียวว้าโตเกียวดีมีแกงหอยมีรับเท่ามาเด้อพี่น้องดูเข้า กินขาวเน้อเขา่หม้าเป็นยอย่าเขาแล้วมองเขาเจาบนี่้มาชิฟก็เยอะแยะมาพี่น้องไดกินข้าวบ่ายแล้วล่ะทไงรับเทาโอ้ยไม่ ก็กบก็มีนี่ตอนนี้ก็อ๋อเมือ่อไรพี่น้องก็อ่มันนั่งยังเลยแต่สองคนขอไอ่มละอ่าสำหรับคลิปนี้ขอขอปิดคลิปลงเพลงชำ่นี้เนาะกขอขอบุกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่